การจัดกิจกรรม
พลเรือเอกลือชัย รุดดิษฐ์ผู้บัญชาการทหารเรือ เป็นประธานเปิดกิจกรรมรักปะการังและสิ่งมีชีวิตใต้ทะเล ครั้งที่ 2 ภายใต้โครงการอนุรักษ์แนวปะการังและสิ่งมีชีวิตใต้ทะเลไทย ในพระดำริ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าสิริวัณณวรี นารีรัตนราชกัญญา ณ บริเวณหาดเตยงาม หน่วยบัญชาการนาวิกโยธิน อำเภอสัตหีบ จังหวัดชลบุรี กิจกรรมรักปะการังและสิ่งมีชีวิตใต้ทะเลครั้งที่ 2 ภายใต้โครงการอนุรักษ์แนวปะการังและสิ่งมีชีวิตใต้ทะเลไทย ในพระดำริ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญา มีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นการแสดงออกถึงความจงรักภักดีแด่พระบรมวงศานุวงศ์และเป็นการปลูกจิตสำนึกในการอนุรักษ์ทรัพยากรทางทะเลกองทัพเรือ ในฐานะหน่วยงานหลักในการดำเนินโครงการ ซึ่งกิจกรรมประกอบด้วยการปลูกปะการังจำนวน 90 ต้น การปล่อยปลาทะเลจำนวน 918 ตัว การปล่อยเต่าทะเลจำนวน 18 ตัว การเก็บขยะในทะเลและการเก็บขยะบริเวณชายหาดเตยงามสำหรับกิจกรรมรักปะการังและสิ่งมีชีวิตใต้ทะเลครั้งที่ 2 เป็นกิจกรรมที่รณรงค์ปลูกจิตสำนึกให้ประชาชน และเยาวชนในพื้นที่ ตลอดจนนักท่องเที่ยวทั่วไป ได้ร่วมกันรักทรัพยากรธรรมชาติชายฝั่งและในทะเล ให้เกิดความสะอาดปราศจากขยะถุงพลาสติก ซึ่งเป็นอันตรายต่อสัตว์ทะเล เพื่อลดการสูญเสียของสัตว์ทะเลหายากหรือใกล้สูญพันธุ์
เป็นแหล่งหลบภัยนะครับรวมไปถึงนะครับไม่ว่าจะเป็นหญ้าทะเลก็แล้วแต่ ในพระดำรินะครับสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญา